กราบทักทายสบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาว เวียดนาม หรือทางยุโรป ทุกคนนะครับเด้อ บ่มีคลิปสิเฮ็ดพี่น้อง เลยมาย่าง หาเลาะเบิ่งทะเลฮ้าง <laughs> ทะเลฮ้างว่าซั่น ทะเลที่กำลังสิฮ้าง นี่ก็คือป่าโกงกางป่าแสมครับ นี่คือต้นโกงกาง คือต้นบักสมมงเนาะ สภาพทะเลฮ้างพี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดหยังอะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าน้ำเศร้าอ้าว น้องเคยเห็นบ่ หอยจุ๊บแจง นี่ครับ ตัวละ2 บาทพวกนี้เนี่ย2 ตัวเลย อ้าว3 ตัว เราหอยจุ๊บแจงพี่น้องเนี่ย ตัวหนึ่งก็2 บาท3 บาท ตัวนี้ก็มี หลายตัวหลายตัว นี่ก็คือต้นแสมนะครับเด้อ แสมดำเขาเอิ้น มือ ตอนนี้เป็นน้ำยามมื้อเช้าครับ น้ำจะขึ้นประมาณ ตี 3ตี 4ตี 5ยามกลางเว็นนี่น้ำสิแห้ง มันยางเบิ่งทะเลฮ้างนำกัน หกได้ ครับปลาแสม ล่มสิหมดแล้วแปนเอิดเติด บ่เป็นซาดเลย กันขึ้นกันล้มทะเลก็บ่ได้ จังไดระบาดนี่ น้ำสิท่วมกรุงเทพคือเขาว่าอีหลีได้แม่นี่ เพราะว่าอีหยังก็เอาบ่อยู่ละ ช่วงนี้ก็ น้ำกำลังสิเค็มพี่น้อง เริ่มมีรสชาติก้อยๆแล้ว แต่ว่ายังบ่เค็มหลาย เพราะว่าหน้าน้ำเศร้าที่เริ่มเค็ม เค็มไปเรื่อยๆจน เค็มสูงสุดพู้นแหละ ก็สิเริ่มมีของแน่ตอนนี้ กุ้งหอยปูปลา ของทะเลเด้อ <laughs> หอยเชอรี่บ่มีแล้ว หอยเชอรี่ถึงน้ำเค็มตายหมดแล้วพี่น้อง มีแต่ขยะ มุนอายะ ทั้งโฟมทั้ง ยังในวุ้นนี่ มึงรู้พี่น้อง ทะเลนี่ สวยงามอีหลี มุนอุ้ยปุ้ยเขาว่า แต่มีอีแข่เถอะวะ หกหกสิ หากสีฟ้าเจเดเลย ลม ทั้งหมด หมดคำสิเว้าเขาเอิ้น ดูพี่น้อง ไม่สมัยมันไม่มีหากแก้ว มีแต่หากฝอย อุ้ยคักปานหยัง ตรงข้ามก็คือชลบุรีนะครับ ชลบุรีบางทราย บางแสน อ่างศิลา ปลาหลายพี่น้อง ปลาน้อย น้ำกำลังสีเค็มเริ่มมีปลาแล้วพี่น้องเอ้ย มีปลา มีปู มีกุ้ง สิไปยังไหนละบัดนี้ หกใช่ปะ มีหอดที่นอนบัดนี้ มาใส่ที่นอนนี่ ขยะโฟม เรือ ไปยังไหนวะ นี่พี่น้อง ทั้งแถบเลยเป็นแต่ขยะ จากขยะจากโฟมจากไม้จากหมอนคาง <laughs> นี่มันหมอนคางปะนี่ อันนี้ก็ ปลาแสมขาว แสมก็มีสองแสมนะครับ แสมขาวแสมดำ อันนี้คือต้นแสมขาวนี่ เนี่ยแสมขาว แสมขาวก็จะออกต้นนวลๆขาวๆ แสมดำก็ออกต้นดำๆ แสมดำก็อยู่แถวบางขุนเทียน <laughs> บางขุนเทียนมาดิ โอ้ยตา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 ย พังหมดแล้วทะเลก็ได้ จักเสื้อจักปีดอกนี่ นี่ก็คือยังอ่ะ ภัยธรรมชาติบ่เคิน มือทะเล ทวงคืน มาสั่น นี่ต้นยัง คือยังต้นทมแต่ว่า ต้นทมมันนอกไหมมาจากไสนี่ สงสัยน้ำพัดมาจากน้ำจืดดิเนี่ย โอ้ย แมงมุมกับลายพี่น้องเอ้ย แมงมุมสักไงแสดงว่าสิเมดฝนแล้ว สิเข้าหน้าหนาวเต็มรูปแบบ โอ้ยแต่ฟังคือสั้นแต่ว่าทะเลหมองนี่ไหม แต่ฟังสั้นแบบนี้พังง่ายดิพี่น้อง มันมีหยัง มีแต่เศษไม้ มาพี่น้อง เป็นเตือด มีแต่ปลาแสมเกิดไหม ฟ้ามืดฟ้ามัว อ้าว ต้นนี้ก็ยังมาลมขวางทางระบาดนี่ โอ้ย ตายตายตาย สิไปจังไหนระบาดนี่ มีแต่มดตะน้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ย มดตะน้อยตัวจ้อยแต่จับ <laughs> ไปบ่ได้จ้อยครับพี่น้อง ต้นโกงกาง ล่มทับทาง นะครับ น้ำยามนี้บ่มี ต้องเป็นยาม ตี 3ตี 4ตี 5จังมีน้ำยามกลางเว้นบ่มีน้ำพี่น้อง น้ำแห้งกลางเว้นน้ำหนาวเนี่ย ถ้ายามฝน น้ำ แห้งกลางคืน ฟ้ากัด มืดมัว